สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาเคลียร์พื้นที่ RAM แก้ปัญหาคอมอืดและคอมค้างนะครับ เนื่องจากมีพี่ที่รู้จักนะครับโทรมาสอบถามว่าปัญหาเขาที่เขาเจอก็คือ Windows แจ้งเตือนว่า Memory นะเต็มนะครับทำให้คอมอืดและบางครั้งนี่ก็ค้างไปเลยนะครับเกิดจากอะไรเนี่ยน่าจะมาเกิดจากตัวของตัว Windows ของเขานะครับก็อาจจะมีการทำงานนะครับแล้วก็อย่างก็คือการเปิดโปรแกรมเนี่ยอาจจะทำให้มีการเก็บไฟล์ cache นะครับทำให้ RAM เนี่ยทำงานหนักนะครับเพราะ RAM ของเขาเป็น on board นะครับวิธีการของพี่ก๊อฟก็คือเข้าไปติดตั้งโปรแกรมนะครับแล้วก็ตั้งเวลาในการเคลียร์พื้นที่ RAM ให้ ซึ่งก็จากทำการแก้ไขปัญหานี้แล้วนะครับก็ทำให้เขาใช้งานได้ตามปกตินะครับพี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเผื่อใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนในการตั้งค่าการเคลียร์แรมตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการตั้งเวลาเคลียร์พื้นที่แรมแก้ปัญหาคอมช้าคอมอืดนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาว่าเวลาใช้งานคอมพิวเตอร์รู้สึกมันช้ามันอืดหรือแบบเพื่อนพี่นะครับก็คือมีการแจ้งเตือนว่า Memory Full นะครับตรงนี้ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ไปใช้งานกันได้นะครับเริ่มต้นก็คือเราต้องติดตั้งโปรแกรมนี้ครับก็คือชื่อ Wise Memory Optimizer ครับ Wise Memory Optimizer พี่ก๊อฟทิ้ง link ไว้ด้านล่างแล้วกดเข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับก็ให้กด free download นะครับ free download ตรงนี้นะครับก็คือใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็ทำการเซฟนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ นะครับพี่ก๊อฟจะเปิดขึ้นมา นี่นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ กดเซฟยอมรับนะครับและ install ติดตั้งไปนะครับ ปึ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่านก็ปิดไปนะครับ คราวนี้นะครับตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับก็คือพอเราติดตั้งปุ๊บเนี่ยเราสามารถกด Optimizer ได้เลยก็คือการเคลียร์พื้นที่ RAM ได้เลยนะครับตัวนี้จะช่วยนะครับมันจะบอกสถานะว่า RAM ตอนนี้ใช้งานไปเท่าไหร่แล้วก็เคลียร์พื้นที่ RAM นะครับช่วยลดปริมาณการใช้งานไปเท่าไหร่แล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญคือวันนี้เราจะมาแนะนำว่าเราสามารถตั้งเป็นเวลาได้นะครับให้กดตรงนี้ครับตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับกด setting ตรงนี้นะกดเข้าไปครับจากนั้นนะครับให้มาสังเกตหัวข้อนี้ครับหัวข้อนี้ครับต้องติ๊กไว้นะครับก็คือติ๊กไว้นะครับคือ auto optimize นะครับ auto optimize นะครับจากนั้นมาที่หัวข้อนี้ครับจริงๆถ้าเกิดลงครั้งแรกมันจะติ๊กไว้ตรงนี้นะครับให้เรามาติ๊กตรงนี้ optimize memory every นะครับก็คือตรงนี้นะครับให้เราเลือกเลยครับว่า จะใช้เวลากี่นาทีในการเคลียร์พื้นที่ RAM นะครับอาจจะเป็น3นาทีนะครับถ้าต้องการให้เคลียร์พื้นที่ RAM บ่อยนะครับหรืออาจจะเป็น10นาทีก็ได้นะครับเพราะอะไรถ้าเราเคลียร์บ่อยเนี่ยมันก็แน่นอนมีการล้างข้อมูลใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าการเคลียร์เนี่ยบางทีอาจจะมีการส่งผลกับการทำงานเรานิดหน่อยนะครับถ้าเราต้องการให้ เคลียร์เป็นเรียกว่าระยะเวลานานหน่อยก็ได้ครับเลือกได้นะครับหรือจะเร็วหน่อยก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับต้องการเป็นแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับตรงนี้ก็คือให้เลือกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับสมมติเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาที่หัวข้อตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมากติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ เพราะเราติ๊กตรงนี้ไว้ก็คือเพื่อว่าเวลาเรากดปิดเนี่ยนะครับก็คือมันจะไม่โค้ดไม่ปิดโปรแกรมนะครับให้ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับพอเราปิดไปปุ๊บเนี่ยมันจะปิดตัวโปรแกรมนี้แต่ถ้าเราติ๊กไว้เนี่ยเราปิดไปก็จริงแต่ว่าโปรแกรมยังทำงานอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ขั้นตอนในการนะครับตั้งเวลานะครับเคลียร์พื้นที่ RAM นะครับต้องบอกว่าช่วยในการใช้งานได้ดีมากๆเลยพี่ก๊อฟเองก็ใช้งานอยู่นะใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานในการแก้ไขปัญหาคอมช้าคอมอืดดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ